30 นาทีมีพรรคการเมืองไปสมัครทั้งสิ้น30พรรค30หมายเลขนะครับบรรยากาศจับหมายเลขในช่วงเช้ามีพรรคไปสมัครทั้งหมด28พรรคแต่ว่าเอกสารไม่ครบอยู่2พรรค ก็มีพรรคที่ได้จับหมายเลขไปในช่วงเช้า26พรรค26หมายเลขนะครับแน่นอนแล้วครับว่าก็มีทั้งผู้ที่สมหวังและผิดหวังแต่ว่าไม่ได้แสดงออกอะไรนะครับหลังจากที่ได้หมายเลขประจำพรรคแล้วก็หาเสียงกันทันทีครับข่าวสามมิติวันนี้ได้เช้าวันแรกของการรับสมัครสสบัญชีรายชื่อเปิดใจคู่ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากพรรคใหญ่2พรรคคือประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยนะครับเริ่มต้นด้วยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับวันนี้จับสลากได้หมายเลข10คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ผมไปคุยกับคุณอภิสิทธิ์ในระหว่างที่ไปช่วยลูกพรรคหาเสียงนะครับที่โรงเรียนการเคหะท่าทรายเขตหลักสี่เชิญชมครับ
นายกลงมาพื้นที่อย่างเนี้ย ก็ต้องลาความเป็นนายกอย่างวันนี้ก็เป็นคุณอภิสิทธิ์ธรรมดาคราวนี้จะทำยังไงครับนับจากนี้ไป43 วันวิธีการที่จะลงพื้นที่หาเสียง
ในแง่ของการบริหารบ้านเมืองเนี่ยถ้ามันมีประเด็นอะไรซึ่งจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่เนี่ยต้องเอาตรงนั้นก่อนนะครับเพราะนั่นคือความรับผิดชอบเบื้องต้นแต่ว่าโดยที่รัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนเอาไว้อยู่แล้วว่ารัฐบาลเนี่ยบริหารได้เท่าที่จำเป็น นะอะไรไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนก็ไม่ควรที่จะไปทำอะไรที่ไปผูกมัดกับรัฐบาลที่ก็จะมาหลังจากการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าขณะนี้เนี่ยประชุมครม.ก็สัปดาห์ละ1วันนะครับมีประเด็นที่มีอะไรเพิ่มเติมผมก็อาจจะเข้าทำเนียบไปยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ก็จะติดตามเป็นพิเศษเรื่องของแพงเรื่องปัญหาสถานการณ์ชายแดนใต้นะครับอาจจะมีความก้าวหน้าเรื่องยาเสพติดคดีความแล้วก็อย่างวันจันทร์นี้ผมก็จะนัดเรื่องกัมพูชานะครับเพราะว่ามีเรื่องที่เราจะต้องไปต่อสู้ในศาลโลกมีเรื่องของการไปทำงานเกี่ยวกับมรดกโลกแต่ว่านอกจากนั้นก็ลากิจ แล้วก็อาจจะ
อย่างวันนี้ก็คือลากิจ
วันนี้ลากิจครับเพราะว่าเวลาราชการเนี่ยเขาก็ไม่ให้หาเสียงครับ
อย่างเวลาเข้าทำเนียบแล้วมายืนให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ผมระมัดระวัง
อันไหนจะเป็นการพูดในนามนายกอภิสิทธิ์อันไหนจะพูดในนาม
ผมระมัดระวังมากครับเพราะว่าผมรู้ดีว่าการมี หมวกของความเป็นรัฐบาลเนี่ยจะถูกครหาว่าเอารัดเอาเปรียบในการหาเสียงหรือไม่นะครับแล้วเรากำชับคณะรัฐมนตรีได้มีการไปปรึกษากับกกต.เรียบร้อยนะครับไม่ให้มีการเอารัดเอาเปรียบกันแล้วก็อยากจะทำให้มันเป็นบรรทัดฐานนะครับเพราะว่า ต่อไปจะได้ไม่ต้องมีใครกังวลนะว่าคนเป็นรัฐบาลและเลือกตั้งจะได้เปรียบเสียเปรียบอะไร
ตกลงกลายเป็นอยู่ในตำแหน่งนี้อาจจะหาเสียงยากกว่า
จริงๆอาจจะดูจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะรู้สึกว่าจะเป็นที่จับจ้องมากกว่านะครับแต่จริงๆแล้วผม ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ยืนยันได้เลยนะครับว่าไอแนวความคิดที่จะไปเอาเปรียบรังแกใครไม่มีนะครับแล้วก็ผมก็ทำงานการเมืองมาครั้งนี้ลงเลือกตั้งครั้งที่8นะครับไม่เคยมีครับที่จะไปทำอะไรกับคู่แข่งขัน
ความรู้สึกเปลี่ยนไปไหมคุณอภิสิทธิ์ครั้งที่แรกกับครั้งที่8 ในแง่ของการลงพื้นที่ในการพบปะ
ก็มีทั้งความเหมือนความต่างนะครับความจริงแล้วงานการเมืองเนี่ย ในแง่หนึ่งมันเหมือนงานต่อเนื่องครับ ตั้งแต่วันแรกจนผ่านมา18 ปีเนี่ยการต้องคลุกคลีอยู่กับพี่น้องประชาชนเดินเข้าหาเพื่อสอบถามปัญหาต่างๆเอาปัญหามาคิดมาแก้ไข มาแก้ปัญหาโดยที่ต้องขอความร่วมมือจากสสจากอะไรจากราชการ
ครับ
ก็มันก็เหมือนกับงานต่อเนื่องมานะครับแต่แน่นอนล่ะวันนี้มันสวมหมวกอีกใบหนึ่ง
ครับ
นะฮะอาจจะมีความรู้สึกที่แปลกหน่อยนะครับ
อย่างนายกลงมาแม้กระทั่งเป็นที่โรงเรียนแบบนี้ผมก็เห็นตำรวจเห็นเจ้าหน้าที่มาเยอะพอ
คือตำรวจก็เป็นเรื่องของการหน้าที่ของเขาในเรื่องการรักษาความปลอดภัยนะครับเป็นหน้าที่ของเขาแล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนไปกำหนดอะไรนะครับเขาก็ทำหน้าที่ของเขาแต่ว่าที่ต้องกำชับเอาไว้ก็คือว่าใครมาทำหน้าที่ในฐานะราชการเนี่ยอย่ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้คุณให้โทษผู้สมัครนะครับ
เขาต้องมา ครับ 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 ตอนนี้นายกพูดตอนที่ยุบสภาเนี่ยว่าจะยุบก็ต่อเมื่อสถานการณ์มันเข้าสู่ปกติ
ครับ
เราไปหาเสียงพื้นที่ไหนก็ได้ถิ่นเสื้อแดงเสื้อเหลืองต้องไปได้หมดตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
สถานการณ์มันเป็นอย่างนั้นหรือยัง
ก็ที่ผ่านมาก็ยังเรียบร้อยดี
ครับ
นะครับยังเรียบร้อยดีและผมก็คิดว่าการ หาเสียงที่จะนำไปสู่การปรองดองสมานฉันท์นะครับก็ต้องเริ่มต้นกันด้วยการแสดงในช่วงการเลือกตั้งนี่แหละ
ครับ
นะครับผมก็ผ่านมาเยอะผมเคยเจอทั้ง ถูกพังเวทีถูกรุมถูกปาคุณกิติก็ไม่ใช่เลือกตั้งก็จริงก็เคยโดนลูกหลงมาแล้ว
สองรอบแล้ว
นะฮะ เราก็หวังว่าไม่มีภาพอย่างนั้นอีก
ครับ
นะครับเพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นที่จะบอกว่าเราคิดแตกต่างกันได้แข่งขันกันได้แต่อย่ามีปัญหาไปสู่ความรุนแรงอย่าไปทำให้เกิดความแตกแยกขัดแย้งเพิ่มขึ้น
ต้องถามตรงๆว่าถ้าอย่างช่วงนี้43 วันต้องลงในพื้นที่สีแดงเข้มๆจัดๆเลย ต้องดูต้องห่วงต้องกังวล
ก็ไม่ละครับคือผมทำแบบนี้มานะฮะแล้วก็การไปทำหน้าที่ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาก็มีความสุ่มเสี่ยงมีอะไรอยู่เป็นประจำนะครับแม้กระทั่งพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรต่างๆนะครับผมคิดว่ามันเป็นเรื่องซึ่งเราก็ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดนะครับเราก็มีบุคลากรที่มีหน้าที่ดูแลเราส่วนหนึ่งไม่ประมาท
ครับ
นะครับแต่ขณะเดียวกันจะเอาสิ่งเหล่านี้มาแล้วมาบอกว่าเป็นข้อจำกัดในการทำงานเนี่ยมันไม่ได้นะครับเราก็ต้องเดินหน้าทำ
อย่างวันนี้มาหาเสียงในโรงเรียน
ครับ
ถ้าจะเอานโยบายการศึกษาที่เด่นที่สุดของประชาธิปัตย์สักเรื่องหนึ่งเพื่อให้คนที่กำลังฟัง
ผมคิดว่ามันต้องพูดจากพื้นฐาน นะครับว่าสิ่งที่เราได้ทำมา2 ปีที่ผ่านมาสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งคือการเรียนฟรี15 ปี นะครับอาจจะมองว่าไม่ใช่นโยบายหวือหวาไม่ใช่เรื่องอะไรแปลกใหม่แต่ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะมีเงินส่งไปถึงมือผู้ปกครองก่อนเปิดเทอม
ครับ
นะครับเพื่อให้เป็นการลดภาระได้อย่างจับต้องเป็นรูปธรรมนะครับวันนี้ผมก็หวังว่านี่เครื่องแบบใหม่จากการที่พ่อแม่ผู้ปกครองได้เงินเรียนฟรีไปมีตำราเรียนมีอุปกรณ์การเรียนแล้วก็เราก็ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับว่าถ้าเป็นหลักสูตรพื้นฐานเนี่ยก็ไม่ให้เก็บค่าใช้จ่ายเอาละอาจจะมีบางโรงเรียนที่ยัง ปฏิบัติไม่ถูกต้องก็สามารถที่จะร้องเข้ามาได้
ครับผมดูปาร์ตี้ลิสต์ของประชาธิปัตย์ทั้ง 125 คนกลุ่มแรกๆก็ยังคงเป็นที่คุ้นหน้าเป็นผู้ใหญ่ของพรรคนะฮะดูก็ พรรคประชาธิปัตย์ วางตัวในปาร์ตี้ลิสต์ยังไงคุณอภิสิทธิ์หมายความว่าคนทั้งหมดนี้จะ
จริงเบื้องต้น
แยกกันไหมคนเป็นบริหารกลุ่มหนึ่งหรือเป็น
ไม่ได้เจาะจงนะครับเพราะว่าเบื้องต้นคนเหล่านี้คือคนที่จะต้องมาเป็นสส ถูกต้องไหมครับเพราะว่าพอเลือกตั้งเสร็จปั๊บ นะครับสมมติว่าได้ถึงลำดับที่เท่าไหร่คนเหล่านี้เขาเป็นสส ส่วนเรายังไม่รู้เลยว่าผลการเลือกตั้งใครจะเป็นรัฐบาลใครจะเป็นฝ่ายค้าน นะครับแต่อย่างน้อยคนเหล่านี้ต้องทำหน้าที่สสได้ นะครับหากเรามีโอกาสได้เป็นรัฐบาลก็ค่อยมาว่าอีกจังหวะหนึ่งนะครับว่าใครบ้าง
จะลาออกได้ไหมฮะ
ลาออกก็ได้หรือไม่ออกก็แล้วแต่
เราก็เลื่อนข้างหลังขึ้นเพราะเห็นบางคนก็ชื่อเด่นๆเป็นแกนนำของพรรคหลายคนก็อยู่ที่ท้ายๆมากเลย
นะครับ ก็มีครับบางท่านก็บอกว่าเที่ยวนี้ คงไม่ได้เป็นสสพูดกันตรงๆนะฮะ120 กว่าๆเนี่ยคงไม่มีทางคาดหวังจะได้เป็นสสแต่อยากจะได้มีโอกาสมีส่วนร่วมกับพรรค ยืนยันว่าเขาก็ยังเป็นคนของประชาธิปัตย์เขาพร้อมที่จะมารณรงค์หาเสียงในฐานะผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเหมือนกัน
มีสองบัญชีไหมประชาธิปัตย์
ไม่มีครับไม่มีบัญชีสองไม่มีอะไรครับอันนี้ก็คือคนที่เราเปิดโอกาสให้รับสมัครสสนะครับส่วนคนทำงานเนี่ยบางคนก็จะมีเข้ามาเสริมจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจก็มีเรื่องการศึกษาเราก็อยากจะพึ่งคนที่มีความรู้ความสามารถที่เราระดมเข้ามาในการปฏิรูปหลายคนที่ผมก็ตั้งใจว่าจะต้องให้คนเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาได้ต่อไป
ถ้ามองข้ามไปเลยว่าถ้าเป็นรัฐบาลจะมีคนหน้าใหม่ๆมาร่วมรัฐบาลอยู่หลายคน
ผมว่ามีคนที่มาร่วมทำงาน นะครับเป็นหน้าใหม่ๆบ้างการบริหารงานการเมืองเนี่ยความจริงผมก็ยังยืนยันว่านักการเมืองทำนะครับแต่ว่านักการเมืองเนี่ยคงไม่สามารถที่จะเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญได้นะครับคนที่เป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญก็เข้ามาอยู่ในบทบาทของผู้ช่วยที่ปรึกษาเลขาหรือคนที่จะมาเป็นคณะกรรมการในการช่วยทำงานมากกว่า
เราแข่งหนักกับเพื่อไทยแล้วชิงกันเป็นที่หนึ่งครับคราวนี้จุดที่ประชาธิปัตย์ต่างกับเพื่อไทยจริงๆเลยเพื่อให้คนได้เลือกคืออะไรครับ
ผมว่าความแตกต่างมีเยอะนะครับจริงๆการศึกษาก็เป็นเรื่องหนึ่ง นะครับซึ่งตลอดมาเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยให้ความสำคัญสูงสุดกับเรื่องนี้ นะครับแล้วพูดก็พูดนะฮะผมก็ยอมรับว่าช่วงที่พรรคไทยรักไทยเขาทำงาน ก็ประชาชนก็พอใจนโยบายหลายนโยบายแต่เรื่องการศึกษาเป็นเรื่องหนึ่งซึ่งเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่เข้ามาทำจริงจังตลอดอย่างที่บอกตั้งแต่นโยบายเรียนฟรีกองทุนกู้ยืมปฏิรูปการศึกษาเนี่ยคือพรรคประชาธิปัตย์ได้ขับเคลื่อนอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นความแตกต่างนะครับเราก็ยังจะเดินหน้าต่อโดยเฉพาะปัญหาเรื่องเด็กเล็กเรื่องอะไรต่างๆนะครับเราจะทำอย่างต่อเนื่องต่อไปแต่วันนี้เนี่ยที่ผมฟังดูเนี่ยความสำคัญจะอยู่ตรงนี้ครับว่าหนึ่ง นโยบายที่พูดเนี่ย เราจะทำได้จริงหรือเปล่า นะครับเพราะว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์กำลังนำเสนอขณะนี้เนี่ยมันมีฐานของการทำมาแล้ว เกษตรกรประกันรายได้คือฐานที่เราจะเริ่มนะครับผมฟังดูเพื่อไทยต้องการจะรื้อ นะครับถ้าเพื่อไทยจะรื้อก็ต้องมาบอกว่าแล้วจะทำยังไงให้พี่น้องเกษตรกรซึ่งหลังจากมีโครงการประกันเนี่ยสามารถที่จะได้รับเงินส่วนต่างเป็นครั้งแรกจากรัฐบาลเนี่ย เขาจะมีอะไรมาทดแทน
ก็ต้องให้ชาวบ้าน
ก็ต้องมาเปรียบเทียบกันต้องมาเปรียบเทียบกัน
เลือกเลยว่า ถ้าอยากรื้อเอาคนโน้น
นะครับเบี้ยยังชีพ
นะ
500 บาท นะเราพูดต่ำมากนะครับสมัยก่อนเนี่ยพรรคอื่นเขาพูด 1,000 บาท 2,000 บาท 3,000 บาทแต่ไม่เคยมีใครทำ แต่มาเกิดขึ้นในสมัยที่ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลการดูแลสวัสดิการของผู้สูงอายุจะเดินหน้าต่อกันอย่างไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดแล้วผมดูการปฏิรูปการศึกษาการทำงานการศึกษามาทั่วโลกปัจจัยหัวใจจริงๆตอนนี้ที่เราต้องเสริมเนี่ยเรื่องครู เรื่องโรงเรียนเรื่องสิ่งที่จะช่วยโอกาสเด็กนักเรียนเพราะฉะนั้นเราอาจจะไปคนละทางกันนะครับและที่สำคัญก็คือคงต้องบอกครับว่าถ้าสมมุติจะบอกว่ามีอะไรแท็บเล็ตเอา 5,000